มาเบิ่งทางเข้าเฮือนแบบเก่าเนาะบรรยากาศดีก็เลยอยากเก็บให้พี่น้องได้เบิ่ง มาถ่ายซะเองเนาะพุ่นซะเองกำลังสิกลับเนาะ เห็นบรรยากาศ เพิ่น มีโอกาสได้มาอยู่แบบนี้คือว่าความสุขคือกันนะครับเอาบรรยากาศเนาะ บ้านเพิ่นเป็นบ้านสวนนะ นี่หน้าเขากำลังออกนะครับเนาะหน้าเพิ่นสูงๆเนี่ย บ้านหนองบวบนะครับเนาะ มีหนองนำนี่แต่ว่าบ่แม่นหนองบวบเพิ่นว่าถามผู้เฒ่า แต่ก่อนมีหาหลังคาเรือนเพิ่นว่าแต่ตอนนี้ก็43เนาะบ้านหนองบวบตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษนะครับนี่เตาถ่านเพิ่นนะครับ เห็นเป็นความเป็นโบราณอยู่นะครับผม ทางเป็นทางดินเขาบ้านรถยังติดลมอยู่ก็เลย มา อยากให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศด้วยกันนะครับ ต้นกระเด้า ต้นม่วงปีนี้ผมม่วงมืดเด้กกขามนะครับ สมัยก่อนก็เป็นหนามแล้วหนามกระบองเพชรเนาะนะครับ นี่ฟางหนองนะครับหนองใหญ่เด้นี่บ่แม่นหนองน้อยๆนะครับ ประมาณ2ไร่กว่าๆพุ่นละนี่เนาะ กำลังย่างออกไปถนนนะครับ หลังจากถ่ายทำคลิปแล้วเนาะบรรยากาศบ้านเรือน สวนกล้วยแบบโบราณอยู่ได้นี่เห็นบ่ครับป่ากล้วยเพิ่นอยู่ข้างเฮือนเลย นี่คือรถติดลมติดมื้อเสาร์ดีตัวผมบอกเขามา <laughs> เอานะครับ ยางเอาระวังระวังระวังยางฟังนั่นเด้อมีหอดดอกบัวตัวนี้ อู้หนองใหญ่เพิ่นนะใหญ่เติบอยู่ เอาระวังนะครับฉันมีหมาบ่ มองเขาไปมันเห่าอยู่ บ้านเรือนเพิ่นเนาะนี่หัวแบบไม้ไผ่โบราณอยู่ได้นี่ เนาะ คลาสสิกดีก็เลยเอามาฝากเนาะครับ เอาฝุ่นรถผมจอดอยู่ทั้ง เขาไปยานติดลมเนาะมาเบิง เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ศิลปะวัฒนธรรมนะครับพื้นถิ่นของศรีสะเกษ ความเชื่อวิถีชาวบ้านเฉพาะกลุ่มนะครับ นี่คือทางเขาไปเพิ่นอู้เขาเลิกเลยครับ รถบ่กล้าเขาเลย ผมก็ยานติดลม ดอกบัว โอ้บัวงามตัวละครับน้องนี่ โอ้บัวงามบัวงามนะครับ สวยเลยครับ ออกจากบ้าน เจ้าภาพนะครับเนาะนี่ขอขอบคุณหมอแค้นเสือ หมอมือกล้องกล้วย แล้วก็คุณนาบ้านหอยนะครับจำชื่อเพิ่นบ่ได้ <laughs> อย่าหน่อยใจเด้อครับจำได้แต่นากล้วยกับหมอแค้นเสือเพิ่นแนะนำให้มาเบิ่งซะเองอยู่นี่นะครับเนาะก็เลยได้มา เบิ่งวิวเก่าๆนะครับกับหมู่บ้านหนองบวบนะครับ ตำบลโดดโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษนะครับเอา นี่หนองใหญ่ กับทางโบราณนะครับหัวกับโบราณได้นี่ ไม้ไผ่แต่ก่อนเนาะแต่เบิ่งก็ใส่ลวดน้ำแล้วล่ะ นะครับ บรรยากาศบ้านเฮายามแลงๆนะครับฟ้าครึ้มเบิดมื้อเลยมื้อนี้ศรีสะเกษ ก็ถือว่าเอาบรรยากาศมาส่งกันนะครับเนาะ อ่ะเบิ่งหน้า <laughs> เฟืองฟ้าถาอยู่รถแล้ว บรรยากาศดีนะครับก็เลย อยากบันทึกเรื่องราวเนี่ยนะครับเพิ่งมาครั้งแรกในบ้านหมู่บ้านนี้ แต่ว่าเคยมาเทื่อนึงแต่ว่าบ่ได้เข้าถึงมาถึงดึกขนาดนี้นะมาอยู่หน้าบ้านหน้าวัดป่าฝางอะนะมาแค่นั้นบัดนี้ก็เลยมาฮอด มุมนี้ก็สวยเพิ่นว่ามาฮอดนี่เนาะมาฮอดในกลางบ้านเพิ่นนี่เนาะ43หลังคาเรือนนะครับหมู่บ้านหนองบวบแต่ก่อนหาหลังคาเรือนเพิ่นว่าขยายออกมาเรื่อยๆ
ดอกบัวบานอยู่3-4ดอก
โอ้นี่ดอกบัวบานเอาเบิ่งอีกเห็นแล้วเห็นแล้วตัวนี้โอ้งามตัวละ โอ้บรรยากาศบ้านถูกเงียบสงบดีตัวละ โอ้ นะครับ เป็นบ้านน้อยๆนะครับแต่ว่า เรียบง่ายสงบดี มาเห็นบรรยากาศบ้านเพิ่นก็เลยเอา บันทึก ภาพไปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันนะครับ กับการมาถ่ายทำคลิปเพื่อที่ได้คลิปหนึงกับบ่แม่นสิมาได้ง่ายๆเลยครับต้องมีจังซี่ที่ยานม้ายานหยังกัดแล้วฟ้าฟันอุปสรรคยานรถที่ลมกับพองนั่น นะครับแต่ละหม่องที่ไปแต่ว่าก็บ่ได้ไปดูๆทุกหม่องในบ้านนี่มันแล้วแต่โอกาสที่ได้มา ถ่ายทำแต่ละพื้นที่เนาะเอากับฝากเป็นกำลังใจให้นิคมออนทัวร์กับเฟืองฟ้า Channel นำเด้อครับผม เป็นกำลังใจทางเพจทาง YouTube นั่นล่ะครับช่วงนี้อันบ่ค่อยขยายเร็วปานใดนะครับยอดวิวยอด sub เนาะระบบเพิ่นเป็นจังไดบ่ก็บ่แน่ใจคือกันนะครับมาอ่อนแฟนๆอีกรอบหนึงนะครับให้ติดตามเฮาสองคนนะครับพอเป็นกำลังใจได้อยู่ในการไปดนๆนะครับผมขาดกำลังใจกับขาดแรงขับเคลื่อนคือกันเลยนะครับผมและเฟืองฟ้า Channel วันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่ง บรรยากาศในการมื้อนี้เนาะที่บ้านหนองบวบตำบลโดดโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ